ทีมงานสามเทพครับเป็นแบบใดบ้านโพนเมืองปี68
ทุกบอล มีความเรียบร้อยปลอดภัย100% ขึ้นสูงสูง ลงสัตว์
ลงช้าช้า
ไปที่นั่น
สามเทพ
สามเทพ
จงโชคดี
3 2
ไป แบบไหนแบบไหน แบบไหน ที่ลี่เลย สามเทพ เอาบังเรียบร้อย จังหวะสุดท้าย ดันโตเขาเมฆ รออย่างเดียวครับ สามเทพ เพราะว่าเข้าเมฆ